สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ มารีวิวอีกเช่นเคย คันนี้เป็น Navara ดี สี่สิบ ปี สองพันสิบ นะคะ อันนี้คือรถแคปทำหุ้มเบาะคู่หน้า เบาะแคปฟองน้ำฉีด แล้วก็ปูพื้น หก ดี นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละรายการเลย คู่หน้าจะเป็นชุดสวมนะคะ สวมทับไม่เสียเบาะเดิม แต่ว่างานเราคือเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นนะคะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่คือชุดสวมแบบไม่เสียเบาะเดิมนะคะ เราคลุมเบาะเดิมไปเลย เพื่อรักษาเบาะเดิมไม่ให้เบาะเดิมเลอะไม่ให้เบาะเดิมมีฝุ่นเกาะนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรางานเข้ารูปจริงๆ อันนี้ค่ะ งานเข้ารูปชุดสวมก็จะมีพองๆบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่านี่คือชุดสวมไม่ได้เย็บติดนะคะ นี่อันนี้คือชุดสวมเข้ารูป รายการที่สองก็คือเป็นปูพื้น หก ดี นะคะ ให้ดูความนูนก่อน นี่คือความนูนมีมิติของงานทางร้านนะคะ งานหนา สิบสาม มิลเต็มนะคะ ไม่ลดสเปคใดๆ แล้วก็ออกแบบสวยงามค่ะ ดูนะคะ นี่เก็บหมด เก็บหมด ด้านข้างนะคะ นี่มี layer มีระดับ มีชั้น มีอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเราเน้นความสวยงามจริงๆ ด้านข้างก็จะมีตัวล็อกให้ด้วย ไม่ให้มันอ้าออกนะคะ แบบนี้ ส่วนรายการที่สามเนี่ยจะเป็นเบาะแคปฟองน้ำฉีดนะคะ ถอดพิงเดิม ถอดนั่งเดิมออกใส่ของใหม่ไปแทนที่ ตัวฟองน้ำฉีดเนี่ยค่ะ มันนั่งไม่ยุบนะคะ ฟองน้ำโคตรแน่น แน่นมากๆนะคะ แล้วก็แข็งแรงเนี่ยค่ะ เบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอน ส่วนตัวพิงก็ยึดติดมาตรฐานนะคะ แล้วก็นั่งสบายกว่าเบาะเดิมเนาะ ตัวนี้ก็จะได้ทรงนี้นะคะ Navara ดี สี่สิบ จะได้ทรงแบบนี้นะคะ ส่วนเปิดหยิบเครื่องมือได้ไหม เปิดได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ล้วงเข้าไปนะคะ แบบนี้ ล้วงไปเลย ล้วงทั้งมือ แล้วก็ยกขึ้นมาใช้แรงนิดนึงนะคะ เปิดได้ตามปกติ แล้วก็ปิดกลับไปเหมือนเดิมได้ ง่ายๆเลย ทีนี้ก็นั่งสบายไหม นี่เดี๋ยวจะนั่งให้ดูด้วย นี่ค่ะ สรีระในการนั่งประมาณนี้นะคะ อันนี้พี่เขาสูงร้อยหกสิบเนาะ นี่สูงประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับปรับเบาะหน้าด้วยว่าปรับเบาะเท่าไหร่ ถ้าปรับเบาะมาเยอะข้างหลังก็จะติดเข่านะคะ แต่ถ้าปรับเฉลี่ยเฉลี่ยช่วยๆกันไปก็จะนั่งสบาย อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ ดูนะคะ นั่งไม่ยุบ เนี่ยขนาดนั่งแล้ว หลายสิบโลนะคะ ตัวคนนั่งไปไม่ยุบเลยใช้โคตรทนนะคะ ตัวนี้ โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าเพจ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS ก็ได้นะคะ ติดต่อเรามา มีหลายสีหลายลายให้คุณเลือกนะคะ หลายรุ่นรถ แต่ละรุ่นทรงไม่เหมือนกัน ลายไม่เหมือนกัน เลือกได้ตามที่ชอบนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ